มารีวิวขนมปัง pocket cheese ยืดเจ้าดังที่มาจากเชียงใหม่มาเปิดสาขาที่เมกะบางนา
แต่เขา
วันนี้ Earn จัดเต็มเลยทั้งน้ำปั่นทั้ง pocket cheese แล้วก็ขนมปังภูเขาไฟ ตัวเด็ดเนี่ยเขาจะเป็นพวก pocket cheese toast แล้วก็ขนมปังภูเขาไฟเนยสดที่คนต่อคิวกันเยอะมาก
แล้ว
มีทั้งหมด สองรสนะ คือมีเนยสดเคลือบน้ำตาลกับเนยสดธรรมดา ขนาดอันนี้เป็นวันจันทร์วันธรรมดานะทุกคน แต่ว่าคนต่อคิวเยอะมาก และเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว หน้าตาคือน่ากินมากทุกคน อันเนี้ยเขาจะเป็นแบบ sourdough ผสมกับโชกุปังรสชาติคือหอมมันนัวแล้วก็เค็มเนยนิดๆ
รส
ที่สำคัญคือไม่เลี่ยนเลยกินได้เพลินๆยาวๆเนื้อนุ่มละมุนมาก
เนื้อ
แล้วเขาก็จะมีวิธีการเก็บรักษาไว้ให้แนะนำซื้อปุ๊บกินปั๊บอร่อยสุด
แต่
ต่อไปตัวเด็ดของร้านพลาดไม่ได้ก็คือเป็นพวก Pocket Cheese Toast Recommend เมนไทโกะชีสตัวนี้คืออร่อยมากชีสยืดยาวและข้างนอกเนี่ยก็ใส่เป็นสาหร่ายมาให้ด้วย
เมนู
และต่อไปคือ Supreme Super Cheese อันนี้คือ